อีกกี่วันเนี่ยถึงวันที่3 กุมภาพันธ์
3 วันครับ
อีก3 วัน วันที่3 กุมภาพันธ์วันมหาปูชนียาจารย์นะจ๊ะ เป็นวันที่สำคัญ วันหนึ่งทีเดียวแหละ คือ เป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่าน ย้ายที่ทำงาน จากเมืองมนุษย์ ไปทำงานที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ มรณภาพวันนี้ แล้วก็คุณยายทองสุขหรือมหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ปฐมาจารย์สอนภาวนาให้กับคุณยายอาจารย์ของเรา ท่านก็ละสังขารในวันนี้ ย้ายที่ทำงานเหมือนกัน ที่ใช้คำนี้เพราะว่าปกติเทวบุตรทั้งหลายหรือเทพธิดาทั้งหลาย อยู่บนสวรรค์มักจะไปเสวยสุขกัน ไปเสวยสุข จากผลบุญที่ได้ ประกอบเหตุในเมืองมนุษย์ได้สั่งสมเอาไว้ที่ตรงนั้นเป็นที่เสวยผลบุญ เป็นวันที่3 กุมภาพันธ์เป็นวันที่สำคัญ สำหรับคุณยายอาจารย์ของเราคือวันสลายร่างของท่าน สลายร่างแล้วก็เอาวันนี้แหละ ดังนั้นจึง เรียกชื่อวันที่3 กุมภาพันธ์นี้ว่า วันมหาปูชนียาจารย์ เพราะ3ท่านได้ทำวิชาปราบมารกันอย่างเดียว พญามารตัวใหญ่ๆที่ ปล่อยมาร5ฝูงมาเป็นเครื่องมือกิเลสมาร ขันธมารเทวบุตรมารมัจจุมารอภิสังขารมาร เรียนตามกอไก่ขอไข่ ทหารมอม้าแล้วก็ออ่าง เรียงกันมา มาร5ฝูงเหมือนนิ้วทั้ง5ที่จะจับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งหลายให้อยู่ในอุ้งมือ ท่านก็ไปปราบตั้งแต่ข้อมือไป เรื่อยมาเลย ดูสิว่าอะไรเป็นเครื่องมือ ที่มาครอบคลุม สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย กิเลสมารมีลักษณะอย่างไรเห็นไหมจ๊ะที่บังคับสัตว์โลก โลภะโทสะโมหะ อาขันธมารอาขันธ์ห้านี่ทำไมเป็นอย่างไร ประกอบไปด้วยอะไร และมันเป็นมารกับตัวอย่างไรมันเป็นอุปสรรค ต่อการสร้างบารมีอย่างไรขันธมาร ทำไมต้องมุ่งที่ขันธ์ห้าของกายมนุษย์นี่ ทำไมทำให้มันเสื่อมคุณภาพ ทำไมก่อนจะเสื่อมคุณภาพเนี่ย คุณภาพดีในระดับไหน แล้วเพิ่งมาเสื่อมเมื่อไหร่นี่มันก็เป็น สิ่งที่เราจะต้องศึกษากันต่อไป แล้วใครทำให้เสื่อมแล้ววัตถุประสงค์การทำให้เสื่อมเพราะอะไร เหตุผลอันใดจึงจะต้องทำให้ ขันธ์ห้านี้ต้องเสื่อมคุณภาพ เห็นไหมมีกิเลสมารโอ้โหเราลุยเลย ลุยลงมาในขันธ์ห้าเนี่ย และยังไม่พอ เอาเทวบุตรมารจากข้างนอกมาตุบเข้าไปอีก ขันธมารอัตตัวเนี่ยเอาภาษาชาวบ้าน กิเลสก็อยู่ในตัว เนี่ยทลายทั้งข้างในนะ นั่นเป็นเรื่องของจิตใจ นี่เทวบุตรมารในตุบข้างนอก เห็นไหมตุบมังตุบมึง มัจจุมารเนี่ยถอดออกไปเลยหลุดทั้งยวงเลยออกจากกายมนุษย์หยาบ อภิสังขารมาคือบังคับให้สร้าง กรรมทางกายทางวาจาทางใจแล้วมีวิบาก ให้เป็นอุปสรรคของชีวิต พอเกิดมาปั๊บต้องเจออย่างนั้นก่อนเพราะไปทำอย่างนั้นมา เจออุปสรรคของชีวิต ห้าอย่างเนี่ยทำให้ไม่มีเวลามาทำหยุดทำนิ่งเลยทำไม่ไหวเลย กิเลสมารก็คอยกระซิบอยู่ในใจตลอด ไอ้คิดอย่างนี้ไอ้พูดอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ ถ้าโลภเข้าไปครอบงำก็คิดให้คิดโลภให้พูดเรื่อง จะเอาอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ให้ทำเพื่อการนี้ โทสะก็เหมือนกันโมหะก็ในทำนองเดียวกัน บังคับกัน แสดงว่ากายมนุษย์นี่สำคัญมากเลยเนี่ยพญามารคงกลัวเหลือเกินจึงถล่มกันมาด้วย มารห้าฝูง ซึ่งถ้าสาวไปเนี่ยท่าน ทั้งสามนี่แหละกับทีมงานนั้น จะสาวไปเรื่อยเลยไอ้เครื่องมือมารห้าฝูงมันมาจากตรงไหน ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านทำกันอยู่ พอถอดกายก็ไปย้ายที่ทำงานพอถอดกายก็ย้ายที่ทำงานใหม่ วงบุญวิเศษเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปวงนี้แล้วก็ เตรียมตัวให้ดีทีเดียวไม่ว่างเว้น จากการสร้างบารมี อยู่เมืองมนุษย์ขี้เกียจแล้วไปโน้นขี้เกียจไม่ได้ เห็นไหมจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันให้ดีวันที่3 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็จะมีการอัญเชิญ รูปหล่อ ทองคำคุณยายอาจารย์ของเรา ซึ่งหล่อเมื่อวันที่1 มกราคมพุทธศักราช 2541 หล่อก็ตั้งแต่กี่ปีกันไปแล้วล่ะ7 ปีกันไปแล้วย่างปีที่8อาจารย์เราก็หล่อกันมายาวนานทีเดียว เท่า องค์จริงท่าน อัญเชิญมาประดิษฐานที่ มหาวิหารของคุณยายอาจารย์ ซึ่งข้างนอกก็เป็นทองนะ เรือนทอง และข้างในห้องก็เป็น หยก เป็นหินมีค่าเขาเรียกเจ็ดได หรือหยก ตอนแรกว่าจะเอาเขียวล้วนๆเลยเขียวมรกต แต่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันหาย ถ้าจะเอาขาวล้วนๆก็บอกเดี๋ยวมันสว่างจ้าเกินไป ก็เอาอมๆกันไปงั้นอยากไปดูก็ไปดูเถอะ ก็ไม่ทราบว่าวิหารของใครที่ไหน ปูด้วยหยกทั้งพื้นทั้งผนังเนี่ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่ทราบตอนนี้มีอยู่ที่เดียว แต่ที่ยังไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าใครทราบก็ส่งข้อมูลมาแต่ตอนนี้ ที่นี่หลังเดียว จะมีการอัญเชิญกัน ผู้ที่จะอยู่ในนั้นก็ เรียกว่า ต้องการกล้ากันจริงๆเลยแหละต้อง กล้าพอสมควร กล้าสร้างบารมี ที่ตรงนั้นนะจ๊ะ ถึงจะเข้าไปอยู่นั้นจะมีพุทธบุตรส่วนหนึ่ง ผู้มีบุญอีกส่วนหนึ่ง ที่จะไปกด น้ำตกก็ดีหรืออัญเชิญยายขึ้นบืดขึ้นไปโอ้ สุดยอดจริงๆ